มันปะคือมึงอัลกุมนักมาสิเงลเบิ้ล
แต่พิเศษรักโอบาดโอพิเศษแอบโอแอบอีพิเศษเด็กโอเด็กงอพิเศษโอโอโอแต่พิเศษรักโอบาดโอพิเศษแอบโอแอบอีพิเศษเด็กโอเด็กงอพิเศษโอโอโอ
มึงอัลปะคือมึงอัลเกลกุมนักงอสิเงลเบิ้ล
แต่ดีโซมิสโอแฮนัสโอมัสอีเสียงอสโอมอสงอเสียเงินโอเงินแต่ดีโซมิสโอแฮนัสโอมัสอีเสียงอสโอมอสงอเสียเงินโอเงิน
มันปะคือมันกุมนักเงินนี่เงลเบิ้ล